เมื่อความตายเป็นเรื่องที่ทุกคนหลีกหนีไม่พ้น และไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อใด หากตัวเรานั้นวางแผนดูแลชีวิตของตนเอง ก่อนที่เราจะจากไป ผ่านการทำหนังสือแสดงเจตนาไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุข หรือ Living Will จะถูกปล่อยให้ตายอย่างทุกข์ทรมานหรือไม่
Living Will เนี่ยค่ะเป็นสิทธิในด้านสุขภาพของท่าน ท่านมีสิทธิ์ที่จะแสดงเจตนาความต้องการของท่าน ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านจะโดนทอดทิ้งในกรณีที่ท่านเข้าสู่วาระท้าย บุคลากรสุขภาพก็จะดูแล สุขภาพระยะท้ายให้ท่านเพื่อให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ โดยที่เป็นไปตามความประสงค์ของท่านนะคะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์สำหรับประชาชนทุกคนค่ะ ไม่ว่าท่านจะเป็นเยาวชนหรือว่าเป็นคนวัยทำงานหรือเป็นผู้สูงอายุนะคะ อยากจะเชิญชวนประชาชนทุกท่านค่ะ มาทำความเข้าใจนะคะ ท่านอาจจะยังตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำค่ะ แต่ว่ามาทำความรู้จักก่อนนะคะ แล้วถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอเชิญชวนให้มาทำ e-living will กันค่ะ
สถานีกลางสุขภาวะ ชวนตระหนักว่า Living Will หรือสิทธิการตายดี คือการตายตามธรรมชาติ ไม่ใช่การการุณยฆาต ไม่ใช่การเร่งให้ตายเร็วขึ้น และไม่ขัดต่อศาสนาใดๆ ดังนั้น Living Will จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนจะถึงช่วงวาระสุดท้ายในชีวิต โดยไม่ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง